ล่าสุดนะ D-Max และ Dragon Eye นะครับ สองตัวที่เป็น สี่ เจ เอช ห้างเลิกผลิตไปแล้วนะครับไม่มีอะไหล่ขายแล้วอันนี้ผมเพิ่งเช็คเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังมีที่ศูนย์ไหนสต็อกของค้างเก่าอยู่หรือเปล่าแต่ว่าของใหม่แท้ ที่ผลิตออกใหม่เนี่ยตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอ่ะคันนี้วีโก้นะ สอง ที อาร์ อาการตัวร้อนร้อนร้อนหนาวหนาวน้ำหายนะครับเอาสตาร์ทดูดิช่างวิวเป็นไงวะคอยดูนะ เอาสตาร์ท พอโอ้เข้าตา ไม่ได้ระวังตัวหล่อเย็นพุ่งเข้าตานี่นะ คันนี้ความร้อนขึ้นนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องอะไหล่ดีกว่านะ รถยนต์เนี่ยซ่อมยากไม่กลัวหรอกกลัวอะไหล่มากกว่า อะไหล่หายากอะไหล่ไม่มีอะไหล่เลิกผลิตเนี่ยตัวแสบนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่อง Isuzu D-Max นะ D-Max รุ่นเนี่ยก็ยังไม่เก่านะครับยังไม่เก่าเท่าไหร่แต่ว่า รุ่นเนี้ย อะไหล่เลิกผลิตไปแล้วถ้าเกิดว่าหาอะไหล่เชียงกงไม่ได้เนี่ยจอดอย่างเดียวนะครับจะไปแปลงเป็นปั๊มสายก็ยากลำบากนะเพราะว่าอะไหล่ตัวเนี้ยถึงไปแปลงปั๊มสายแล้วมันก็ยังจะต้องใช้อยู่อีกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ คันนี้เป็นรถยนต์ Isuzu D-Max นะครับโฉมนี้นี่ดูไฟหน้า นี่นะตัวแรกเลย เครื่องยนต์ สี่ เจ เอช หนึ่ง นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมเคยลงไป รู้สึกจะคลิปสองคลิปแล้วมั้งเกี่ยวกับกล่องข้างเครื่องนี่นะ นี่ กล่องข้างเครื่องตรงนี้นี่ ข้างๆนี้ ที่บอกว่า กล่องข้างเครื่องเสียแล้วชอบไปแปลงปั๊มสายกันแล้วมันก็จบนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยอาการเหมือนกับกล่องข้างเครื่องเสียเลย แต่ว่าจะมีอาการพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือบางทีก็จะสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างมีอารมณ์อยากจะติดก็ติดบางทีถ้าเกิดว่าติดแล้วมีอาการสะอึกสวิงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ตัวไหนมันเสียเอาช่างวิวลองสตาร์ทเครื่องหน่อยดิ เดี๋ยวเอาตัวนี้วางดีๆนะนี่เดี๋ยวร่วง เอาสตาร์ท นี่นะติดแล้ว ตอนนี้เดินเรียบนะเนี่ยเห็นไหมเริ่มแล้ว สวิง อาดับเครื่อง สวิง เมื่อวานนี้เนี่ย พยายามสตาร์ทจนแบตหมดจนได้เอาแบตลูกใหม่ขึ้นนะครับ อาการก็สตาร์ทไม่ติดเลยทั้งวัน พอแบตลูกใหม่ขึ้นเอาติดติดบางทีก็ดับบางทีก็ ดับแล้วมันไม่ติดเลยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะกล่องตัวนี้เสีย กล่องบนเขาเรียกกล่องบนนะครับ วิธีการทดสอบนะครับกล่องบนเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทก็คือหนึ่งรถยนต์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติถ้าเกิดว่ารถยนต์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยข้างๆกล่องเขาจะเขียนไว้เลยว่า เอ ที เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวตีลังกาให้ดูเห็นไหม เอ ที ตรงนี้ข้างๆเนี่ย นี่นี่นะ ถ้าเป็นกล่องที่อยู่ในรถยนต์เกียร์ธรรมดา ก็จะเขียนว่า เอ็ม ที นะครับ วิธีการทดสอบตอนแรกก็มองไปทางกล่องข้างเครื่องนั่นแหละเอากล่องข้างเครื่องมาลองเสียบดูแล้วสองใบก็ไม่จบอาการของกล่องข้างเครื่องเนี่ยถ้าเสียแล้วก็คือเสียเลยนะครับจะสตาร์ทไม่ติดไม่มีว่าสตาร์ทติดยากบางอารมณ์อยากติดก็ติด ถ้ากล่องข้างเครื่องเสียเนี่ยก็คือสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ส่วนมากก็จะหาทางออกโดยการที่ไปแปลงใส่ปั๊มสายนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างพอติดแล้วมีอาการสวิงนะครับ ดูแล้วเป็นกล่องของตัวนี้กล่องบนเนี่ยเสีย นะครับเดี๋ยวไปดูรถคันที่ มันกล่องไม่เสียก่อนว่าจะเป็นอาการยังไง อ่ะคันนี้นะครับเป็นรถของพ่อผมเอง เป็นเกียร์ธรรมดา นี่นะ เอ็ม ที คันนี้เนี่ยวางปั๊มสายมาเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูก่อนนี่นะ ปั๊มปั๊มสายใส่มาเรียบร้อยกล่องข้างเครื่องเนี่ยยกเลิกไปแล้ว แต่ว่าถ้ารถที่วางปั๊มสาย จะต้องไม่ยกเลิกกล่องใบนี้นะครับถอดกล่องใบนี้ออกไม่ได้อ่ะช่างวิวสตาร์ทดูก่อนดิ นี่นะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู อ่ะปกตินะ นี่ไม่มีสะอึก ไม่มีสะดุด โอเคพอ วิธีการทดสอบนะครับต้องบอกก่อนว่ารถยนต์ สี่ เจ เอช ที่ไม่ว่าจะอยู่ใน body Dragon Eye หรือ D-Max เนี่ยเบอร์กล่องแยกกันนะครับแล้วก็ชนิดของเกียร์ก็แยกกัน นะ กล่องบนเนี่ยใช้มั่วกันไม่ได้ ถ้าเกิดว่ากล่องบนของเกียร์ออโต้เสีย ไม่สามารถเอากล่องบนของเกียร์ธรรมดามาใส่ได้ แต่ว่าสามารถเอากล่องของ สลับเกียร์กันเนี่ยมาทดสอบได้ว่ากล่องใบนี้เสียหรือไม่เสีย นะครับคันนี้เนี่ยพอสตาร์ทติดปุ๊บมีอาการสวิงบางทีก็ไม่ติดอยากจะไม่ติดก็ไม่ติด บางทีก็ติดง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูว่าสลับกล่องไปแล้วอาการดีขึ้นไหมเอาผมจะเอากล่องของเกียร์ธรรมดามาใส่กล่องเกียร์ออโต้อ่ะช่างวิวจัดการวิธีการถอด นี่นะ ถอดตัวล็อกปลั๊กออกแล้วก็สไลด์ข้างหลังข้างล่างเนี่ยนะออก นะครับ นี่ ต้องค่อยๆระวังนะครับแล้วก็กล่องใบเนี้ยเวลาล้างเครื่องอะนะให้ระวังหน่อย เคยทำน้ำเข้าปลั๊กแล้วสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับ ไวๆนี่เองนะ เป็น เอฟ ซี มาเปลี่ยนเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ล้างเครื่องให้เขาน้ำเข้าปลั๊กสตาร์ทไม่ติดเลย นี่ อ่า นี่นะเอากล่องของ เอ็ม ที ใส่นะครับอ่าโอเคสตาร์ทช่างวิวติดง่ายไหม นี่ติดแล้ว เดินนิ่งด้วย ลองเร่งสิ อ๋ออ้าวปล่อยปล่อยเดินเบาไว้ดิ นี่นะ เอากล่องของเกียร์ธรรมดานะเกียร์ เอ็ม ที เนี่ยมาใส่เอาดับเครื่อง ลองสลับกล่องคืนที่ทีนี้ดับเครื่องแล้วสลับกล่องคืน วิธีการทดสอบก็ประมาณนี้นะครับว่ากล่องใบนี้เนี่ยเสียหรือไม่เสีย ถ้าเกิดว่าเรามีรถของเพื่อนหรือว่ารถในอู่เป็นกล่องแต่ว่าต่างเกียร์กันเนี่ยเราสามารถเอามาเสียบเพื่อวินิจฉัยได้นะครับว่ากล่องไอใบกล่องใบเนี้ยกล่องบนเนี่ยมันเสียหรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวจะสลับกลับไป กล่องของเดิมเขาให้ดูนะ ตั้งแต่เป็นช่างมานะ เคยเห็นเสียอยู่คันนี้เป็นคันที่สองนะครับคันแรกก็คือจะอาการหนักกว่านี้จะสวิงหนักกว่านี้แล้วก็มีควันขาวออกมาเหม็นแสบตาด้วยอันนั้นก็คือเปลี่ยนกล่องบนน่ะหายผมเจอเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่ากล่องใบเนี้ยตอนนี้มันอยู่ในสถานภาพไหนแล้วนะครับ อ้าวลองสตาร์ท เนี่ย ติดนะ เดี๋ยวสักพักก็จะสวิง เนี่ยเห็นไหม อ่ะช่างวิวลงมาจากรถดิ ลงมา เห็นไหมสวิงตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในรถแล้วนะช่างวิวอยู่นี่ เห็นไหม สวิง จะดับอ่าโอเคดับเครื่อง ต้องบอกก่อนว่ากล่องข้างเครื่องเนี่ย กล่องข้างเครื่องข้างๆเนี่ยนะจะเป็นกล่องที่ควบคุมปั๊มนะครับเกี่ยวกับปั๊มปั๊มเดิมปั๊มไฟฟ้าของเขา พอเรา รถเราเนี่ยกล่องเสียปั๊มก็จะไม่ทำงานน้ำมันก็จะไม่จ่ายขึ้นมาที่หัวฉีดนะครับ ทำให้นิยมไปวางปั๊มสายกันแล้วก็ยกเลิกไอ้กล่องตัวนี้ทิ้งนะครับแต่ว่ากล่องบนตัวนี้นี่นะเท่าที่ได้รับข้อมูลมาก็คือควบคุมเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ต่างๆเซ็นเซอร์หน้าเครื่องเซ็นเซอร์พวก ปีกผีเสื้อแล้วก็พวกแอร์พวกรอบอะไรอย่างงี้ถ้ากล่องมันเสีย เครื่องก็จะรวนนะครับ ล่าสุดนะ D-Max และ Dragon Eye นะครับ สองตัวที่เป็น สี่ เจ เอช แล้วก็กล่องบนตัวนี้ด้วยนี่นะ ที่กล่องบนเสีย ห้างเลิกผลิตไปแล้วนะครับไม่มีอะไรขายแล้ว อันนี้ผมเพิ่งเช็คเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังมีที่ศูนย์ไหนสต็อกของค้างเก่าอยู่หรือเปล่า แต่ว่าของใหม่แท้ ที่ผลิตออกใหม่เนี่ยตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเนี่ย เมื่อเช้าเช็คของเกียร์ออโต้คันนี้ ตามเบอร์กล่องเลย บอกว่าเลิกผลิตไปแล้วราคาอยู่ประมาณนู่นแหละเกือบเกือบสองหมื่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นใน body Dragon Eye กล่องใหม่เบิกก็ สองหมื่น กว่าราคาจะไม่เท่ากันเบอร์กล่องจะไม่เหมือนกันนะครับจำไว้ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้รถสวิงสะดุดสะอึกนะครับ บางทีก็สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างมีแนวโน้มว่าไอ้เจ้าเนี่ยจะเสียไอ้กล่องตัวบนเนี่ยนะกล่องสองปลั๊กเขาเรียกนะครับกล่องบนตัวเนี้ย แล้วถ้าไปวางปั๊มสายก็ไม่ได้อีกเพราะว่าถ้ารถที่วางปั๊มสาย ไม่มีกล่องใบเนี้ย วิ่งไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไปวางปั๊มสายนะครับเราก็ยังคงจะต้องใช้กล่องใบนี้อยู่นะ ถอดออกไม่ได้เพราะว่าคันของพ่อผมเนี่ย วางปั๊มสายมานานแล้วแต่จำไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าถอดกล่องใบนี้ออกเนี่ยมันจะเกิดอาการอะไรขึ้นนะผมจำไม่ได้ แต่ว่าเราห้ามยกเลิกกล่องใบนี้ออกนะครับส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้แล้วไปวางปั๊มสายนะครับ ก็ต้องแปลงกล่องใบนี้อีกนะข้อมูลผมมีมาอย่างนี้เขาจะต้องไปทำการดัดแปลงกล่องใบนี้ต้อง wiring ใหม่นะครับ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกแอร์พวกรอบเกียร์ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำนานแล้วนะ ก็เป็นข้อมูลไว้สำหรับท่านที่ใช้ สี่ เจ เอช ไม่ว่าจะเป็น body Dragon Eye หรือว่าเป็น body ของ D-Max นะครับกล่องกล่องบนเนี่ยนะเลิกผลิตไปแล้วกล่องข้างไม่แน่ใจกล่องข้างเดี๋ยวนี้หาได้ง่ายๆอยู่นะครับยังไม่ค่อยสูญพันธุ์สักเท่าไหร่แต่ว่ากล่องบนเนี่ย หาไม่ได้แล้ว เบิกศูนย์ไม่ได้ราคาก็แพงมากด้วยหลักหมื่นหมื่นกว่าบาท สองหมื่น ประมาณนี้นะครับ นี่อาการก็คือสตาร์ทติดแล้วสวิงนะครับเคกบางคันเคกควันขาวแล้วก็มีควันแบบเหม็นแสบตามาเหมือนแบบเป็นไอเสียที่ว่าจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยเจอมาสองคันอย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นคันที่สองกำลังหาของอยู่หาได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเบิกใหม่เนี่ยไม่มีเชียงกงเนี่ยผมเช็คประมาณสักเกือบเกือบสิบที่มีอยู่ที่เดียวหาโคตรยากเลยนะครับหายากมากๆถ้าเกิดว่ายังรักรถรุ่นนี้อยู่ยังต้องการจะใช้รถรุ่นนี้อยู่ถ้าเกิดเราหากล่องใบนี้ได้ เนี่ยนะเป็นร้านที่ไว้ใจได้แน่ใจว่ากล่องไม่เสียเอามาทดสอบดู ถ้าเกิดเราจะใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ซื้อมาเก็บไว้ก็ได้นะครับราคาก็หลักแล้วแต่เขาจะขายอ่ะช่วงนั้นหาของยากอาจจะแพงหน่อยอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับคนขายว่าราคากล่องมันจะเท่าไหร่แต่ก็ประมาณสักน่าจะหลักพันนั่นแหละนะตอนนี้ผมกำลังให้เขาส่งมาทดสอบให้อยู่นะครับถ้าเกิดใช้ได้ก็คันนี้ก็ถือว่าจบถือว่ายังโชคดีอยู่ที่ว่าเราหาเชียงหาเป็นกล่องเชียงกงได้นะครับสำหรับรถยนต์หลายๆรุ่นนะครับ การซ่อมเนี่ยยากง่ายแตกต่างกันถ้าเกิดว่าเรามีคู่มือมันก็ค่อนข้างจะง่ายหน่อยนะ แต่ว่าหัวใจสำคัญก็คืออะไหล่เนี่ยยังมีให้หรือเปล่า อะไหล่ยังผลิตหรือเปล่านะครับอย่างคันนี้เนี่ยตอนนี้อะไหล่ไม่ผลิตแล้วจบแล้วนะครับถือว่าหมดยุค ถ้าใครรู้ตัวเร็วเก็บอะไหล่ มีการสต็อกอะไหล่ไว้เราอยากใช้รถรุ่นนี้นานๆก็ได้เปรียบหน่อยนะครับ พยายามศึกษาดูหน่อยนะครับดูว่าเอ๊ะรุ่นนี้มีความเสี่ยงมีการที่ว่าจะ ซ่อมอะไรตรงไหนไวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไหมมีเอกลักษณ์ตรงไหนอย่างถ้าเป็น สี่ เจ เอช ก็จะมีปัญหาบ่อยๆก็คือกล่องข้างเครื่องนะครับ แล้วก็ ที่มีปัญหาตอนนี้ที่เจอกันอยู่ที่ผมออกมาบอกก็คือกล่องบนเลิกผลิตไปแล้วจบอวสานนะครับไม่ต้องไปหามีตังก็ซื้อไม่ได้ ถามทั้งห้างก็แล้วถามทางตีเพชรก็แล้วเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ก็คือ ต้องช่วยเหลือตัวเองแหละถ้าเกิดว่าช่างวินิจฉัยโรคแล้วว่าอ้าวไอตัวนี้เสียแน่นอนแต่ว่าหาของไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องหาทางออกทางอื่นนะครับไปหากล่องเชียงกงหรือว่าอะไรยังไงก็ลองดูนะครับวันนี้ก็มาแนะนำเป็นข้อมูลไว้ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับหลายๆท่านที่ส่งข้อความมาเป็นกำลังใจนะครับในปัญหาที่ผมประสบอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นลองโควิดลองโควิดเนี่ย น่าจะดีขึ้นแล้วแหละนะแล้วก็เป็นภาวะซึมเศร้าผมว่ากำลังใจตอนนี้ดีขึ้นเยอะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะดีขึ้นเดี๋ยวจะหาคลิปมาลงให้ดูเรื่อยๆนะเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกรถยนต์ แนะนำอะไรหรือว่าอาจจะเป็นคลิปของสปอนเซอร์มาลงอย่างล่าสุดก็เป็นกล้อง ติดหน้ารถนะครับ สำหรับสปอนเซอร์ที่มาลงเนี่ยผมจะคัดนะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บผมรับทุกเจ้าเลยไม่ผมต้องดูว่าคุณภาพเนี่ยดีจริงๆถึงจะกล้าเอามาลงให้ดูนะครับมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ สอง ที อาร์ คันนี้นะครับที่น้ำพุ่งตอนต้นคลิป ถ้าเกิดอยากดู สาเหตุนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับตรงไหน ถ้าอยากรู้ก็เหมือนเดิมนะคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยว่า เปิดฝาสูบ สอง ที อาร์ นะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ